ร้านค้าใน TikTok Shop หัวหมอลดค่าคอมมิชชั่นลง พวกเราเคยสงสัยแบบผมไหมว่า เอ๊ะทำไมร้านค้าเนี่ยที่เขาเปิดระบบให้ค่าคอมมิชชั่นเนี่ยทำไมตอนแรกเนี่ยเขาถึงให้ค่าคอมมิชชั่นเนี่ยสูง แต่ว่ามาตอนท้ายๆเนี่ยทำไมเขาถึงมีแนวโน้มในการลดค่าคอมมิชชั่นลง เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสรุปให้ว่ามันมีประเด็นอะไรบ้างที่ร้านค้าส่วนใหญ่เนี่ยเขาถึงลดค่าคอมมิชชั่นลง หลังจากที่เคยให้สูงมาก่อนหน้านี้ เหตุผลข้อที่หนึ่งที่คลาสสิกมากๆเลยแต่หลายคนเนี่ยอาจจะคิดไม่ถึง นั่นก็คือว่าร้านค้าบางร้านเนี่ยที่เขาเป็นร้านมือใหม่เนี่ยเขาคิดค่าธรรมเนียมไม่ครบถ้วนเวลามาขายของใน TikTok Shop นั่นเอง ซึ่งมือใหม่เนี่ยจะนึกไม่ถึงว่าเวลาที่เราเนี่ยมาขายของใน TikTok Shop เนี่ยเราจะต้องเจอค่าธรรมเนียมอะไรบ้าง อันที่ หนึ่ง คือค่าต้นทุนของสินค้า ค่าดำเนินการ ค่าคอมมิชชั่น ค่า extra ในกรณีที่ร้านค้าเนี่ยเขาต้องการที่จะแจกคูปองส่งฟรีให้กับลูกค้า และอันที่ ห้า เราโดนหัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์จากไทยแฮปปี้โลจิสติก หก ค่าภาษีที่เราจะต้องจ่ายให้กับสรรพากร และอันที่ เจ็ด ก็คือค่าคอมมิชชั่นจะต้องจ่ายให้กับทางครีเอเตอร์นั่นเอง คนส่วนใหญ่เนี่ยที่เป็นมือใหม่เนี่ยบางทีเนี่ยเขาลืมคิดไปว่าหักลบกันแล้วเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายแฝงอีกหลายอย่างมากๆเลย ซึ่งอันนี้พี่โน้ตยังไม่ได้รวมค่า fixed cost ค่าจ้างพนักงาน ค่าน้ำค่าไฟ ค่าเช่าสถานที่อีกหลายอย่างมากเลย มือใหม่หลายคนเนี่ยเห็นร้านอื่นเนี่ยให้ค่าคอมมิชชั่นเยอะ เช่นเฮ้ยร้านเนี้ยที่เป็นร้านคู่แข่งเขาเนี่ยให้ค่าคอมมิชชั่นสูงถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เขาก็เลยให้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ไปบ้าง แต่เขาลืมคิดไปว่าค่าธรรมเนียมและก็ค่าต้นทุนอื่นๆเนี่ยของเขาเนี่ยพอหักลบกบหนี้กันแล้วเนี่ยถ้าเขาตั้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเขาอาจจะยิ่งขายยิ่งขาดทุนก็ได้ เลยทำให้พอเขาขายไปถึงจุดๆหนึ่งปุ๊บเนี่ยมาเห็นเงินในบัญชีปรากฏว่าขายไปเนี่ยหักแล้วเนี่ยไม่ได้กำไรเลย เขาก็เลยลดค่าคอมมิชชั่นแบบดื้อๆเพื่อให้เขาเนี่ยสามารถที่จะทำกำไรจากการทำระบบ Affiliate ได้นั่นเอง และเหตุผลข้อที่ สอง ซึ่งอันนี้ก็เป็นเหตุผลที่คลาสสิกอีกเหตุผลหนึ่งนั่นเอง ในช่วงแรกเนี่ยร้านค้าเนี่ยเขาอยากได้ตัวรีวิวเขาอยากได้จำนวนยอดขายที่มันเกิดขึ้นใน TikTok Shop เยอะๆเนี่ยเขาก็ทำการปรับค่าคอมมิชชั่นเนี่ยให้มันดูล่อตาล่อใจให้คนเนี่ยอยากที่จะมาทำระบบ Affiliate เยอะๆใช่ไหมแต่พอมาวันหนึ่งเนี่ยตัวยอดขายเนี่ยมันได้ตามเป้าของเขาแล้วเนี่ยเขาก็ทำการปรับค่าคอมมิชชั่นลดลง และเขาเนี่ยก็ต้องการที่จะกลับมาขายเองบ้าง โดยที่ไม่ได้พึ่งพาครีเอเตอร์แล้วนั่นเอง และข้อที่สามเนี่ยอันนี้วางแผนตั้งแต่แรกแล้วอารมณ์เหมือนแบบตั้งใจมาหลอกพวกเราตั้งแต่แรกเลยคือล่อตาล่อใจให้ค่าคอมมิชชั่นสูงตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แล้วเขาค่อยมาลดที่หลังเลย โดยที่เขาเนี่ยวางแผนตั้งแต่วันแรกที่เขาเปิดระบบ Affiliate แล้ว ซึ่งนี่แหละครับคือ สาม สาเหตุที่ทำไมเวลาที่เราไปติดตะกร้าปุ๊บเนี่ยแล้วร้านค้าไหนเนี่ยที่ขายดีไปปุ๊บเนี่ยแล้วทำไมเขาถึงลดค่าคอมมิชชั่นลงก็ลองดูครับถ้าเกิดว่าร้านไหนเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยเขาอะไม่จริงใจเขาไม่แฟร์นะครับก็ให้เรานะครับไปหาสินค้าที่มีความใกล้เคียงกับสิ่งที่เราทำไปเราไม่ต้องกลัวครับถ้าเราเป็นครีเอเตอร์เนี่ยแล้วเราสามารถผลิตคอนเทนต์ได้แล้วมีคนมาซื้อเยอะเนี่ยให้เราเนี่ยทำการไปหาสินค้าที่ใกล้เคียง แล้วก็ให้เราเนี่ยทำคอนเทนต์แล้วเราบอกไปเลยว่าสินค้าตัวเนี้ยมันเลิศกว่าตัวอื่นที่เคยลองมายังไง อันนี้ก็จะสามารถแก้เกมสำหรับร้านค้าที่ชอบตุกติกลดค่าคอมมิชชั่นเรา ซึ่งเราต้องยอมรับว่าเราไม่สามารถที่จะควบคุมได้เนาะเพราะว่าเขาเนี่ยมีอำนาจในการตัดสินใจได้ว่าเขาจะให้ค่าคอมมิชชั่นแค่ไหน เพราะฉะนั้นคนที่เป็นครีเอเตอร์ไม่ต้องน้อยใจ ไปหาสินค้าที่ใกล้เคียง แล้วทำคอนเทนต์ตัวใหม่มาสู้เลยแล้วบอกไปเลยว่าตัวใหม่เนี่ยมันดีกว่าตัวเก่ายังไง หวังว่าคอนเทนต์ตัวนี้จะได้ไอเดียสำหรับคนที่รู้สึกว่าน้อยใจเสียใจกับการที่โดนร้านค้าลดค่าคอมมิชชั่นนะครับ แล้วเจอกันกับผม DIGITALNOTE ครับ